งานออกแบบภายในที่เราจะพามาชมกันในวันนี้นะคะ ได้สะท้อนทุกเอกลักษณ์ตัวตนของผู้อยู่อาศัยเป็นหลักภายใต้คอนเซปต์การออกแบบให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันให้มากที่สุดนะคะ โดย The Precious ของเรานะคะ ได้รังสรรค์ผลงานผ่านการออกแบบ built-in ของบ้านคุณรุ่งอาภาวงเบาะได้ออกมาอย่างพิถีพิถัน ซึ่งประกอบไปด้วยโซนห้องรับแขก ห้องครัว ห้องนอนทั้ง 3 ห้องรวมไปถึงห้องพระนะคะ ซึ่งทางเราจะได้ดีไซน์ออกมาได้สวยและทันสมัยขนาดไหนนั้น ตามเราไปชมกันก่อนเลยค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะไปชมผลงานการออกแบบภายในนะคะ หากทุกท่านชื่นชอบการรีวิวแบบนี้อย่าลืมสนับสนุนและให้กำลังใจเราง่ายๆนะคะ ด้วยการกดติดตามช่อง The Precious ของเราไว้นั่นเองค่ะ และอย่างแรกนะคะแนทจะพามาชมในส่วนของโซนห้องรับแขกเป็นโซนแรก ซึ่งลูกค้าได้ไว้วางใจให้ทางเราออกแบบดีไซน์มาในสไตล์โมเดิร์นนะคะ ลูกค้ามีโจทย์ให้เราว่าลูกค้าต้องการโทนสีขาวและสีดำนะคะ จุดนี้จึงเป็น Highlight หลักของงานนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะแนทขอนำเสนอในส่วนของดีไซน์ซุ้มโค้งจุดนี้นะคะ ด้วยความที่ลูกค้าต้องการมีทางเชื่อมได้อย่างอิสระนะคะ เราจึงมีการดีไซน์เพิ่มเติมในส่วนของงานซุ้มโค้ง ให้ภาพรวมของเนื้องานทั้งหมดดูละมุนตาค่ะ โดยซุ้มโค้งนี้นะคะ เราเลือกใช้เป็นวัสดุปิดผิวลามิเนตฟอร์ไมก้าสีแอรีสและสีแบทลอน สวยงามพร้อมดึงดูดสายตาในเวลาเดียวกันค่ะและผลงานชิ้นต่อมานะคะ เพิ่มความต่อเนื่องจากซุ้มโค้งทางเดินนะคะ เรายังได้ดีไซน์ในส่วนของจุดผนังชั้นวางทีวีจุดนี้ค่ะ เล่นรูปลักษณ์ให้เป็นโมเดิร์นสไตล์ด้วยการที่มีส่วนโค้งมนของเนื้องานนะคะ เพิ่มความละมุนตาในส่วนของงานโซนนี้ด้วยค่ะ โดยได้เลือกใช้เป็นวัสดุปิดผิวลามิเนตฟอร์ไมก้าสีแอรีสเป็นหลักนะคะ เล่นระดับด้วยงานปิดผิวลามิเนตสีแบทลอนเข้ามาเติมเต็มได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ลบมุมให้เกิดความโค้งมนละมุนตา พร้อมเก็บขอบด้วยคิ้วบัวสวยงาม เสริมความหรูหราด้วยโครงรับหินอ่อนดีไซน์ลูกเล่นให้มีมิติด้วยหน้าบานลิ้นชัก ไม้เซาะร่อง HMR รุ่น U180 ที่มีความสวยคมไม่เป็นขุย ทนทานต่อความชื้นได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังทำให้งานตกแต่งภายในจุดนี้นะคะ มีความสวยงามและทันสมัย เปิดปิดใช้งานด้วยมือจับในตัวค่ะ ที่จะยืดอายุการใช้งานนะคะ และสร้างบรรยากาศให้ชวนพักผ่อนด้วยไฟเส้น LED ใต้ลิ้นชักค่ะทางเรานะคะเสริมฟังก์ชันการใช้งานให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการเพิ่มชั้นวางของถึง 2 จุดนะคะ เล่นดีไซน์ด้วยงานโค้งมนเพิ่มความละมุนตามากยิ่งขึ้นค่ะ ภายในมีการแบ่งชั้นวางเป็นสัดส่วนนะคะ ให้ความสว่างด้วย LED Light Strip เพิ่มความทันสมัยและสร้างบรรยากาศที่ชวนมองได้อย่างโดดเด่นเลยค่ะ มาพร้อมหน้าบานเปิดกรอบเฟรมปิดผิวลามิเนตสี Cosmic Dawn ติดกระจก in the glass กระจกลอนนะคะ ให้ความโดดเด่นด้วยขอบคิ้วบัวดีไซน์ฟังก์ชันการใช้งานให้ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้น กับหน้าบานลิ้นชักด้านล่างปิดผิวด้วยไม้เซาะร่อง HMR รุ่น U180 เช่นเดียวกันทำให้งานตกแต่งภายในมีความสวยงามและทันสมัยมากค่ะ ซึ่งภาพรวมผลงานชิ้นนี้นะคะ เราเปิดปิดใช้งานด้วยมือจับโลหะสีดำค่ะ และมาพบกับอีกหนึ่งผลงาน built-in นะคะ คือผนังตกแต่งแบบ 2 in 1 จุดนี้ค่ะ ซึ่งเราสามารถโชว์ผลงานตกแต่งและวางของชิ้นโปรดได้ด้วยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับเนื้องานด้วยช่องสำหรับโชว์ของตกแต่งจุดนี้ค่ะ มีการสอดแทรกความโดดเด่นให้กับงานชิ้นนี้ด้วยช่องแขวนรูปตกแต่งนะคะ เพิ่มรายละเอียดให้กับงานดีไซน์ด้วยความโค้งมนกับวัสดุปิดผิวลามิเนตสีแบทเทลอนและสีแอรีสให้ความสว่างด้วยโคมไฟกิ่งที่จะสร้างบรรยากาศให้กับรูปภาพน่าดึงดูดใจมากเลยค่ะพร้อมรองรับไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันให้มากขึ้นนะคะ พร้อมรองรับการจัดเก็บสัมภาระทั้งหมดนะคะ เราจึงได้ดีไซน์ผนังตกแต่งจุดนี้ให้เป็นแบบบานกดกระเด้งค่ะ ที่ได้ดีไซน์ด้วยวัสดุปิดผิวลามิเนตเช่นเดิม โดยภายในมีการแบ่งชั้นเป็นสัดส่วน สามารถจัดวางสิ่งของได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เพิ่มความสวยงามให้โดดเด่นด้วยงานซ่อนไฟ motion sensor เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะคะ สามารถเปิดปิดใช้งานในเวลากลางวันหรือกลางคืน รวมถึงระยะตรวจจับการเคลื่อนไหวได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วยค่ะ ต่อเนื่องจากโซนห้องรับแขกมานะคะ จะเป็นโซนถัดไปก็คือในส่วนของโซนครัวจุดนี้ค่ะ ที่คำนึงถึงความสวยงามและการวางฟังก์ชันได้อย่างลงตัวให้เหมาะสมกับพื้นที่นะคะ ซึ่งจะมี 2 องค์ประกอบหลักๆเลยก็คือเคาน์เตอร์ครัวและเคาน์เตอร์บาร์จุดนี้ค่ะ โดยเคาน์เตอร์ครัวนะคะ เรามีการออกแบบมาให้ใช้งานในการประกอบอาหารไทยได้ และยังคงคุมโทนสีแอรีสและสีแบทเทลอนเป็นหลัก ปิดผิวด้วยลามิเนตฟอร์ไมก้าสวยงามและโดดเด่นมากๆ ออกแบบมาพร้อมบานปิดทึบเพื่อจัดเก็บความไม่เรียบร้อย พร้อมเปิดใช้งานด้วยมือจับโลหะสีดำค่ะ ให้การทำอาหารของเรามีสีสันที่เพิ่มขึ้น กับงานไฟเส้น LED Light Strip และไฟ Motion Sensor และภายในตู้นะคะ เรายังมีการแบ่งสัดส่วนไว้อย่างชัดเจน เพื่อรองรับการจัดเก็บถ้วยจานรวมถึงเครื่องปรุงอาหารด้วยค่ะ และเพื่อไม่ให้ภาพรวมนะคะ ดูทึบและอึดอัดจนเกินไป เราจึงได้ออกแบบมาให้มีชั้นเปิดโล่งเพื่อง่ายต่อการหยิบจับใช้งานค่ะ เพิ่มความหรูหราเข้ามาเติมเต็มกับผนังกันเปื้อนกรุหินสยามตากอาเบสโกบล็อกเพิ่มสีสันให้สำหรับคนรักการทำอาหารนะคะ ให้ดูไม่น่าเบื่อ ด้วยการดีไซน์เพิ่มในส่วนของเคาน์เตอร์บาร์จุดนี้ค่ะ ดีไซน์ของเขานะคะ ดูทันสมัยลิงก์กันกับงานเคาน์เตอร์ครัว โทนสีสันเราจึงออกแบบมาให้ไปในโทนเดียวกันค่ะ สะท้อนการใช้งานที่หลากหลายขึ้น ชั้นด้านบนออกแบบมาด้วยหน้าบานมือจับโลหะสีดำ เสริมฟังก์ชันรองรับการวางตู้เย็นในอนาคต เล่นระดับให้กับงานดีไซน์ดูโดดเด่น ด้วยชั้นซ่อนไฟเส้น LED ที่จะสามารถจัดวางขวดไวน์หรือผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มขวดโปรดได้ด้วยค่ะ เพื่อให้การใช้งานนะคะเกิดประโยชน์สูงสุด เราจึงได้มีการดีไซน์เพิ่มความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับจุดนี้นะคะ ด้วยตู้แขวนแก้วไวน์นะคะ สีมอคค่า เรียกได้ว่าเป็นการออกแบบที่หลากหลายตอบสนองทุกฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างครบครันมากเลยค่ะ และต่อเนื่องกับอีกหนึ่งผลงานบิวของเรานะคะ นั่นก็คือในส่วนของห้องนอนที่ 3 ค่ะ ซึ่งห้องนี้มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัด แต่เรายังคงวางฟังก์ชันการใช้สอยได้ค่อนข้างอย่างลงตัว ซึ่งมีงาน built-in ทั้งหมด 3 จุดนะคะ และยังคงคอนเซปต์เลยคือมาในสไตล์โมเดิร์นนะคะ ซึ่งจุดที่แนทจะขอแนะนำก่อนเลยนะคะ ก็คือเป็นในส่วนของตัวตู้เสื้อผ้าจุดนี้นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยแผ่นปิดผิวลามิเนตสีแอรีสค่ะเพิ่มลูกเล่นด้วยเส้นคิ้วบัวดีไซน์มาด้วยหน้าบานแบบทึบ เปิดปิดใช้งานด้วยมือจับโลหะสีดำ ภายในตู้สามารถจัดเก็บเสื้อผ้าได้ทั้งแบบแขวน แบบพับ เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานด้วยราวแขวนเนคไทแบบเลื่อนได้นะคะ ด้านบนยังมาพร้อมกับงานซ่อนไฟ LED และไฟ motion sensor ทางเรานะคะจัดเก็บสิ่งของให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยการดีไซน์ลิ้นชักด้านล่างนะคะ ซึ่งเราได้ดีไซน์มาพร้อมถาดเก็บเครื่องประดับแบบหนังแบบนี้ค่ะ ด้านข้างยังสามารถจัดวางสิ่งของชิ้นโปรด เครื่องประดับกระเป๋าใบโปรดได้อย่างสบายๆค่ะ เพราะได้มีการแบ่งสัดส่วนชั้นวางไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย เชื่อมโยงมายังผนังหัวเตียงนะคะ ด้วยความที่ผนังตรงนี้มีหน้าต่าง เราจึงได้เลือก built-in ตู้เต็มผนังและเว้นพื้นที่สำหรับดีไซน์บานเลื่อนซ่อนกระจกเงาติดรางเลื่อนบนนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน สวยงามและยังทำให้ไม่รู้สึกอึดอัดอีกด้วย พร้อมซ่อนไฟเส้น LED ที่จะช่วยให้ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น สามารถเปิดปิดรับแสงจริงเข้ามาเมื่อเปิดใช้งานค่ะ และจุดพิเศษตรงนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่กระจกเท่านั้นนะคะ แต่จุดนี้ยังสามารถเปิดปิดรับแสงที่เข้ามาภายในห้องได้ด้วย หากเราไม่ใช้งานเราก็สามารถปิดได้ค่ะ บริเวณหัวเตียงนะคะ เราได้ดีไซน์ฟังก์ชันด้วยร่องชั้นวางของ สามารถตั้งวางของตกแต่ง เทียนหอม รวมถึงวางอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารได้สบายๆเลยค่ะ ซึ่งได้มีการเว้นพื้นที่สำหรับปลั๊กไฟทั้งสองข้าง สามารถใช้งานได้ทันทีอีกด้วย และยังเสริมงานดีไซน์ด้วยงานบุผนัง ซึ่งหุ้มด้วยเบาะผ้าครุยสีดำค่ะ ให้ความรู้สึกคลาสสิกและเท่ในเวลาเดียวกันนะคะ แถมยังชวนพักผ่อนในวันที่เหนื่อยล้าอีกด้วยค่ะ และยังคงต่อเนื่องนะคะ กับในส่วนงาน built-in ตรงปลายเตียงนะคะ กับงานกรุผนังชั้นวางทีวีจุดนี้ค่ะ ที่ยังคงออกแบบงานดีไซน์ให้สอดรับกับภาพรวมของห้องด้วยโทนสีขาวและสีดำตามนี้นะคะ กรุด้วยลามิเนตฟอร์ไมก้าตกแต่งด้วยแผ่นไม้เซาะร่องที่จะให้ความโดดเด่น ผสมผสานกับชั้นลอยสีดำรับกับงานดีไซน์ได้อย่างลงตัวค่ะ และผลงาน built-in ชิ้นถัดมานะคะ ก็คือในส่วนงาน built-in ของห้องนอน 1 ด้วยความที่ห้องนี้นะคะ มีพื้นที่ขนาดค่อนข้างจำกัดมากนะคะ แต่เรายังสามารถลงงาน built-in ได้ถึง 3 จุดนะคะ ซึ่งจุดแรกที่อยากจะแนะนำเลยก็คือในส่วนของตู้เสื้อผ้าจุดนี้ค่ะ ซึ่งเราดีไซน์ให้เป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้า แต่เป็นแบบ 2 in 1 นะคะ เพิ่มเติมในส่วนของชั้นเก็บของและชั้นวางของตามนี้เลยค่ะสำหรับตู้เสื้อผ้านะคะ เราเลือกใช้วัสดุปิดผิวลามิเนตฟอร์ไมก้าสีแอรีสเป็นหลัก สลับกับใช้สีบัชลอนนะคะ เข้ามาเติมเต็มดีไซน์มาด้วยหน้าบานเปิดเซาะร่องมือจับสีดำค่ะ ภายในมีการแบ่งสัดส่วนการใช้งานไว้ได้อย่างชัดเจน สามารถจัดวางเสื้อผ้าได้ทั้งแบบพับ รวมถึงเสื้อผ้าแบบแขวน ด้านล่างยังมีในส่วนของลิ้นชักปิดผิวลามิเนต และยังมีในส่วนของราวแขวนกางเกงแบบเลื่อนได้ โดยภาพรวมภายในตู้นะคะ เราได้มีการติดไฟ LED Motion Sensor ทำให้การใช้งานสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นและเพื่อไม่ให้ห้องนอนจุดนี้นะคะดูอึดอัดจนเกินไป ทางเราจึงได้ดีไซน์เพิ่มเติมในส่วนชั้นวางของที่ทำให้ดูโปร่งโล่งและเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สามารถเป็นได้ทั้งชั้นวางของและโต๊ะเครื่องแป้งในเวลาเดียวกัน ดีไซน์มาด้วยช่องกระจกเงาสวยงามแบ่งช่องสัดส่วนให้การหยิบจับไอเทมลูกรักเป็นไปได้ง่ายและสะดวกมากเลยค่ะ ด้านล่างสามารถจัดเก็บเสื้อผ้าแบบพับน้อยชิ้นได้อย่างดีเยี่ยม เป็นทั้งลิ้นชักที่เปิดปิดใช้งานด้วยระบบ Soft Close หน้าบานมาพร้อมมือจับซิงค์อลลอยสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนบริเวณนี้นะคะ สามารถวางเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าได้สบายๆด้วยนะคะ เพื่อให้ภาพรวมของห้องนี้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ทางเราจึงได้ดีไซน์ในส่วนของผนังกรุหัวเตียงนะคะ ให้ลิงก์กันกับตู้เสื้อผ้าเพื่อให้ความสวยงามและตอบโจทย์ฟังก์ชันของที่ลูกค้าต้องการไว้ค่ะ โดยผนังหัวเตียงนะคะ เราได้เลือกใช้วัสดุปิดผิวลามิเนตฟอร์ไมก้าสีแอรีสเป็นหลักเช่นเดิม ใช้เส้นสายให้ดูมีมิติด้วยวัสดุปิดผิวลามิเนตสีแบทลอนนะคะ เพิ่มลูกเล่นให้บริเวณด้านข้างหัวเตียง ดีไซน์มาพร้อมลิ้นชักชั้นลอยนะคะ ด้วยงานเซาะร่องมือจับค่ะ ส่วนบริเวณหัวเตียงตรงนี้นะคะ ตกแต่งให้โดดเด่นด้วยแผ่น SML 3D Wall and Panel ไม้สวยงาม และยังคงเว้นพื้นที่สำหรับวางของชิ้นโปรด ให้หยิบจับใช้งานได้ง่ายอีกด้วยค่ะ ถัดมาอีกหนึ่งชิ้นงานนะคะ ก็คือในส่วนของจุดนี้ ซึ่งอาจจะมีความโปร่งโล่งจนเกินไป เราจึงได้ดีไซน์ชั้นวางทีวี เพื่อให้ได้ใช้ประโยชน์จากการใช้งานได้มากขึ้น โดยได้ดีไซน์ให้มีช่องสำหรับติดตั้งทีวีที่ได้เลือกใช้วัสดุปิดผิวลามิเนตฟอร์ไมก้าสีแบทลอน และแทรกความเป็นโมเดิร์นด้วยบัวสวยงาม บริเวณด้านบนนะคะ มาพร้อมบานเปิดกดกระเด้งปิดผิวลามิเนตฟอร์ไมก้าสีคอสมิกดอน ภายในมีการแบ่งช่องการใช้งานที่เป็นสัดส่วน ให้สามารถจัดเก็บสัมภาระรวมถึงสิ่งของที่ใช้ไม่บ่อยได้อย่างสบายๆด้วยค่ะ และในส่วนด้านข้างนะคะ เรายังมีงานดีไซน์ในส่วนของงานตู้จัดเก็บสัมภาระนะคะ วัสดุเป็นแผ่นฟอร์ไมก้านะคะ ด้วยสีคอสมิกดอน และมาพร้อมดีไซน์บานเปิดยาวนะคะ ใช้งานด้วยมือจับอลูมิเนียมสีดำภายในมีการแบ่งชั้นสัดส่วนชัดเจนเช่นเดียวกันค่ะ และผลงาน built-in ชิ้นถัดมานะคะ ก็คือในส่วนของงาน built-in ห้องนอนที่ 2 นะคะ ซึ่งเราวางฟังก์ชันทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะคะ ด้วยความที่พื้นที่ห้องนี้มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดงานออกแบบนะคะ จึงจำเป็นต้องอัดฟังก์ชันทุกอย่างให้ครบครันและลงตัว และก่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดค่ะสำหรับตู้เสื้อผ้านะคะ เราได้เลือกเป็นบานทึบเพื่อซ่อนสิ่งของในตู้ ผสมผสานกับเลือกใช้บานกระจกเพื่อโชว์สิ่งของที่ชื่นชอบนะคะสำหรับหน้าบานแบบปิดทึบ เราได้เลือกใช้วัสดุปิดผิวลามิเนตฟอร์ไมก้าสีแอรีสเปิดปิดใช้งานด้วยมือจับอลูมิเนียมสีดำค่ะ และฝั่งบานเปิดใสดีไซน์มาด้วยบานเปิดกระจกสีชาดำเฟรมอลูมิเนียมสีดำสวยงามเลยทีเดียวค่ะ ภายในตู้เสื้อผ้าเราเลือกใช้วัสดุปิดผิวลามิเนตสีแบชลอน มีการแบ่งสัดส่วนพื้นที่การจัดเก็บด้วยชั้นที่จะรองรับเสื้อผ้าแบบพับ และแบบแขวนได้อย่างลงตัว สร้างเอฟเฟกต์ที่น่าทึ่งและดึงดูดความสนใจด้วยไฟ LED Motion Sensor และไฟเส้น LED เช่นเดียวกันนะคะสำหรับราวแขวนเสื้อผ้ามาพร้อมกับหูจับราวอลูมิเนียมสีดำที่จะรองรับเสื้อผ้าแบบแขวนได้อย่างดีเยี่ยม ด้านล่างเรายังเสริมฟังก์ชันการใช้งานด้วยลิ้นชักมือจับในตัว เปิดปิดใช้งานด้วยระบบที่ไร้เสียงรบกวนค่ะ กับชิ้นงานถัดไปนะคะ จะเป็นในส่วนของผนังหัวเตียงค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะเราใช้การบุผนังสีเทา และตกแต่งลามิเนตนะคะ ด้วยโทนสีแอรี่ค่ะ เสริมรายละเอียดให้งานดูมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยวัสดุปิดผิวแผ่นไม้เซาะร่องสีดำ และเพื่อให้ผู้อยู่อาศัยมีความรู้สึกที่ไม่อึดอัดจนเกินไป เราจึงได้ดีไซน์ให้เว้นช่องสำหรับหน้าต่างที่ยังคงใช้งานเปิดปิด ใช้งานได้อย่างไม่ติดขัดทำให้รู้สึกโปร่งโล่งสบาย บริเวณด้านล่างนะคะ เราดีไซน์มาด้วยเบาะหัวเตียงหุ้มด้วยผ้าครุยสีดำ เพิ่มอารมณ์ชวนพักผ่อนด้วยไฟเส้น LED เสริมฟังก์ชันการใช้งานบริเวณด้านข้าง ด้วยชั้นลอยปิดผิวลามิเนตฟอร์ไมก้าสีดำค่ะ เพื่อให้การใช้งานห้องนี้นะคะ ยังคงมีความครบครันมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจึงได้ดีไซน์ในส่วนของชั้นวางทีวีจุดนี้ แต่ทำให้ดีไซน์จุดนี้นะคะ มีขนาดที่บางลงค่ะ เพื่อให้ฟังก์ชันตรงห้องนี้นะคะ ยังมีความโปร่งโล่งอยู่เหมือนเดิมค่ะ จุดนี้นะคะ เราเลือกใช้เป็นวัสดุปิดผิวลามิเนตลายไม้สี Cosmic Dawn สลับกับตู้เซาะร่องด้านล่างที่ได้ดีไซน์มาให้ตัดรับด้วยสีแบชลอน เพิ่มลูกเล่นด้วยช่องผนังกรุสี Cosmic Dawn ด้วยค่ะ ด้านล่างมีการซ่อนไฟเพื่อเพิ่มมิติเข้ามาให้กับงานดีไซน์ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าห้องนี้นะคะ ดูลงตัวสวยงามสมบูรณ์แบบอย่างไร้ที่ติเลยค่ะ ต่อเนื่องมายังผลงานชิ้นสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือในส่วนห้องพระ ด้วยความที่ห้องนี้มีพื้นที่จำกัดเช่นเดียวกันค่ะ และบวกด้วยความเชื่อของคุณลูกค้านะคะ ที่ต้องการให้ห้องพระหันไปทางทิศเหนือและทิศตะวันออก เราจึงได้มีงานดีไซน์ห้องพระตามแบบนี้เลยค่ะ เราจึงได้ดีไซน์ให้มีประตูบานเลื่อนด้วยวัสดุปิดผิววอลเปเปอร์ติดผนัง ที่สามารถเลื่อนเปิดปิดใช้งานได้ตามความต้องการของลูกค้า ภาพรวมของงาน built-in ชิ้นนี้เลือกใช้วัสดุปิดผิวลามิเนตสีแอรีสเป็นหลัก พร้อมแบ่งสัดส่วนสำหรับชั้นวางของทั้งสองข้างที่เท่ากัน และเลือกใช้วัสดุปิดผิววอลเปเปอร์ติดผนัง เพื่อให้สอดรับกันกับงานบานประตูด้วยค่ะ ในส่วนของชั้นวางนะคะ เรามีการซ่อนไฟเส้น LED ที่จะส่องความสว่างไสวให้กับของชิ้นโปรดให้โดดเด่นเพิ่มมากขึ้นด้วย ในส่วนของฐานหิ้งพระนะคะ เราเลือกใช้วัสดุปิดผิวลามิเนตสีแอรีสเช่นเดียวกัน ดีไซน์มาพร้อมลิ้นชักกดกระเด้งเปิดปิดใช้งาน สามารถจัดเก็บธูปเทียนรวมถึงสิ่งของน้อยชิ้นได้ ด้านล่างเรามีงานซ่อนไฟนะคะ เพื่อเพิ่มมิติเข้ามาให้กับหน้างานดีไซน์ชิ้นนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ ถัดมาที่ฐานพระพิฆเนศนะคะ เป็นความต้องการของผู้อยู่อาศัยที่อยากให้มี 2 ขั้น มีการเลือกดีไซน์สีโทนเดียวกันทั้งหมดด้วยวัสดุปิดผิวลามิเนตสีแอรีสค่ะ เป็นผลงาน built-in ที่ทำให้ห้องพระนะคะ ดูมีสไตล์ดูสงบและดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือผลงานการออกแบบภายในในสไตล์โมเดิร์นนะคะ ซึ่งไม่ว่าพื้นที่ของบ้านลูกค้าจะมีขนาดพื้นที่จำกัดมากแค่ไหน แต่ The Precious ของเรานะคะ ยังคงสามารถออกแบบได้ตรงตามคอนเซ็ปต์ที่ลูกค้าตั้งไว้ทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาไอเดียการออกแบบบ้านตกแต่งภายในหรือ Home Office นะคะ สามารถติดต่อเราได้ทาง The Precious นะคะ ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าทางเราจะดูแลในส่วนของงานออกแบบภายในเกรดพรีเมียมให้กับคุณลูกค้า และใครอยากยกระดับบ้านของตัวเองนะคะ สามารถติดต่อเรา The Precious ได้เลยค่ะ ด้วยความตั้งใจที่จะให้บริการอย่างมีศักยภาพนะคะ เดินทางสะดวก ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์และทุกๆความต้องการของคุณลูกค้า ออฟฟิศ The Precious ของเรานะคะ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 228/6 หมู่ 2 หมู่บ้านสินธร ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งถนนเส้นนี้คุณสามารถเดินทางเชื่อมต่อกับถนนหลักโดยถนนเส้นสุรินทร์ศรีขอรภูมิ จุดสังเกตที่จะใกล้กับหมู่บ้านสินธรก็คือตรงข้าม Index Living Mall ที่พร้อมเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะ และพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปกับเรา The Precious นะคะ